ไม่เต้น
ใส่ไทยด้วย
ฮะ
โอ้
รั่วอะไร พี่ก็รั่วเหมือนกันนะ เออเน็กไทลืมสัง ลืมสังเกต
เออ เออในไทยด้วย
ปา
เออ ปัง
ปาโทปาโทปาโท
เออแม็กแม็กแม็ก
เออ
อ่า
อันนี้อันนี้แนวไหน อินดี้
โอเค
พัง
กบฏค่ะ
พัง
เราไม่เคย
กบฏค่ะกบฏ
พังหรือว่าพังพัง
กบฏสังคม
ไม่มันมีอินดี้
พัง
พัง แล้วก็พัง แนวไหน
พัง
ค่ะ
แนวไหนอ่ะเดี๋ยวในฐานะที่ทำผิด รถตุ๊กตุ๊กรอบหนึ่ง
เอ๊
ลงกลางเลย
ซื้อลายซื้อลาย
ลงกลางเลยลงกลางเลย
รถตุ๊กตุ๊ก
อ่ะโจเต้นเป็นเพื่อนน้อง
อ่ะ
อ่ะสามสี่
สามสี่ห้า
รถตุ๊ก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 วิ่งไปวิ่งมาเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ละละปิ๊ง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 โอ้ละละปิ๊ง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 เอาเสียงปรบมือให้น้องคนนี้หน่อย
รถตุ๊กตุ๊ก
น้องโย มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กค่ะ